สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator อีกแล้ว <coughs> วันนี้ลงสองคลิปนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนคนนะคะ อืมนี่เลย สอนเปลี่ยนชุดอันเนี้ย เห็นไหม Uniform A Summer นะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ย ไปที่เมนูไปที่ Prop ไปที่ Furniture แล้วก็อันนี้ลงไว้ให้แล้วนะ นี่ วงไว้ให้แล้ว นี่เลยซาบุตอนซาบุตอน กด ต่อไปไปที่ อ่า อันนี้เลย เผื่อไม่เข้าใจนะคะ ไปที่ Material Change ไปที่ Normal อันล่างสุดเลยนะคะ ริมสุดด้วย ไปที่ Action เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าให้กดไปที่ตัวป๊อปค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ อ่า นี่เลยตรงเนี้ย โซนแถบแถบสี อันเนี้ย อุ้ย นะ เป็นตัวประมาณตรงนี้ให้ขึ้นไปที่ข้างบนนะคะ อย่างเดียวเนาะ กดติ๊กถูกตรงคูณสิบนะคะ ไปที่ x y z นะคะ x y O R เนี่ย O นะคะ ไปที่ลิงไปที่ x บวกสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย สี่ดิ โอเค คนทำก็ลืม อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยน่ากลัวมากเลย ทำหน้าผีได้นะ ใครจะเอาไปเป็นประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะคะ อ่ะ ไปที่ Action ไปที่ Uniform A Summer เหมือนเดิม <coughs> ตอนเช้าก็คือจะเสียงแหบหน่อยนะ อ่ะ กด Action กด Sit เหมือนเดิมเนาะ แตะไปที่ตัว prop เหมือนเดิมนะคะ ไปที่อย่างเดิมเลย ไปที่ตรงนี้เลย x ลบสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ หน้ามันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ายูนิฟอร์มเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ทุกคนเห็นไหมอ้า <laughs> เป็นไงสวยไหม ถ้าใครดูแล้วนะคะต้อง กดติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เม้นให้เราด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบ เราได้ผลจริงไหมนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะสอน อ่า นี่เลย สอนทำหม้อ หม้ออันเนี้ย ให้มันหายไป ไอ้ข้างในอ่ะ มันจะหายไปค่ะ จากมีเม็ดบัวลอยนะคะ อันนี้ไม่รู้เรียกบัวลอยปะ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาเลย อ่ะ จะมีคำว่า accessory นะคะ กดเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยออกค่ะ ติ๊กถูกออก นี่ไง มันก็จะหายไปเลย แต่ถ้าเรากดติ๊กถูกนะคะ มันก็จะกลับมา อ้าว ไหนอ่ะ นี่ กดตัวป๊อปก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ accessory นะคะ นี่ เห็นไหม สวยมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะสอนเปลี่ยนมันข้างในด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไปที่ color ค่ะ เฉดของ color ในตัวป๊อปนะคะ ไปที่สีอะไรก็ได้นะ ขอแนะนำว่า เฉดสีสองสีนี้ จะเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ ไม่เชื่อดูนะ ไปที่ผู้ชายดีกว่า เดี๋ยวเสียดายของหมด อืม ชึบ อ้าว เอ้ย กดไม่ได้ภาพมันลื่นมาก อืม ใส่อะไรดีวะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เสียงพ่อมานะคะ เราต้องไปตรวจโควิด <laughs> อ่ะ ใส่ชุดไหนดีทุกคน ชุดนอนละกัน โอ้ย ตายตายตายลูกเอ้ย แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะ <coughs> ว่าชุดยูนิฟอร์มสีดำอันนี้เนี่ย สบูตอนใช่ไหม เราเนี่ยต้องปรับเป็น normal เท่านั้นนะคะ ถึงจะทำให้ชุดยูนิฟอร์มของเราเนี่ยเป็นสีนี้ได้จริงนะคะ ถ้าเป็นมันเป็นสีเขียวเหมือนเดิมแล้วไม่ปรับอะไรเลยนะคะ มันก็จะทำไม่ได้นะ โอเค ไปกลับเข้าเรื่องกันดีกว่าว่ามันเป็นสีกาแล็กซี่นะคะวิอยากได้แบบห้องนอนแบบนี้มากเลยอ่ะ นี่ เห็นไหมสวยไหม มีทีวีด้วยอ่ะ กดชาลา edit นะคะ อ่ะ เอาใหม่ กดเมนู กดชาลา edit หรือ item edit เนาะ เราก็จะอยู่ในหน้าชาลา edit เนาะ ไปที่ Code Color นะคะ ไปที่สีนี้เลย สีกาแล็กซี่ สองอันนี้ นี่ ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะเลือกสีชิดข้างล่างนะฮะ นี่มันก็จะเป็นสีแบบออกม่วงๆหน่อยอ่ะ อ่ะ อันนี้เราสร้างห้องนอนไว้นะฮะ นี่แป๊บนึงนะ โอ้ยทำไมภาพมันกระตุกมากเลยจ๊ะ แบตตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่อันนี้เนาะ แล้วไม่ให้ดู ไอ ดี หรอกเพราะว่า <laughs> บบติ่ม กด Action Download เนาะ นี่ไง มีเกินมาด้วย เพราะคุณเอ้ยดู ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าบ้านนี้เป็นบ้านสองชั้นเนาะ ไปที่ตรงเนี้ยขอบๆเนี่ยมันจะมีอะไรปุ่มอะไรไม่รู้อะเนี่ย กด Action มันก็จะมีบันไดล่วงมา นี่ไง มันก็จะเป็นสีเดียวที่เราทำชุดนอนของผู้ชายเนาะ <coughs> เห็นไหม ทุกอย่างต้องเป็นสีกาแล็กซี่ยกเว้นมุมนี้ มุมนี้ก็เป็นน่ะ โอ้โห ชิวไปไหนวะเนี่ย เอาล่ะ ช่องเราจะไม่พูดคำหยาบอีกแล้ว ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ที่แบบนอนอ่ะ เออ สบายๆ แล้วก็ที่เล่นเปียโนเนาะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าเปียโนเสียงอะไรเนาะ ไม่ชอบเสียงเพลงมากเลยอ่ะ ขอเต้นแป๊บนะ กด action เลยค่ะ ฉันหนวกหูมากเลย <laughs> เมื่อกี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือมุมดูทีวีแบบลับมากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราสร้างเองนะคะ มันก็จะเป็นอนิเมะได้ เป็นการ์ตูนได้ การ์ตูนผี เรื่องเล่าอะไรต่างๆนี่ได้นะคะ อันนี้เราขึ้นคิดมาเอง ปัง คลิป character ตีด อ้าวไม่ใช่ <laughs> นี่ก็จะมีสระอันนี้มาด้วยเนาะ นี่ เป็นสระน้ำที่ตื้นมากเลย เป็นจุกยางให้เธอแล้ว นี่ ขนาดหม้อบัวลอยต้องเป็นสีกาแล็กซี่นะคะทุกคน เผาด้วย หืมเหม็นมากเลยอย่ามวย ตรงนี้เราไม่ได้ชื่อมวยนะคะ เรายังไม่บอกชื่อหรอก นี่ฮะ ก็จะเป็น อืม เขาเรียกว่า สายยางที่ไม่มีสายยาง งงไหม สายยางที่ไม่มีสายยาง นะ ขนาดฉันยังเกาหัวเลย ให้ดูจากมุมสูงคือข้างบนทุเรศมากเลยตรงนั้นนะเห็นปะ น่ะ มันมีส่วนๆเกินมาด้วยอ่ะ อันนี้เราไม่ได้สร้างเองนะ เดี๋ยวเราจะแจก ไอ ดี เหรอ นะฮะ นี่เลย อ่ะว่าไปที่ตรงนี้เลย ที่แต่งงานนะคะ เอ้ย นี่ต้องขึ้นว่า อันนี้เท่านั้นนะคะ Action Open Close ถึงมันจะเปิดให้ทาดา Action Pick Up อย่าไปกดมันไม่งั้นบ้านพัง จะปิดประตูยังไงก็เดี๋ยวรอมันสักพักนี่ค่ะ นี่ไง นี่ไง เมื่อกี้ว่ามันยังไอ้นี่อยู่ไงกดปิดเลย อันนี้ถ้าใครอยากจะมาสำรวจเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไว้เนาะด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ไม่มีสต็อปไว้ให้นะ อันนี้เดี๋ยวเราทิ้ง ไอ ดี ไว้ในคอมเมนต์เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใช้ได้ผลหรือใช้ไม่ได้ผลนะคะ ต้องบอกเราด้วยเนาะ บ๊ายบาย ไปค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย